ราชาแห่งความมืด ราชาสีแดง ผู้ที่ชั่วร้ายมากที่สุด SCP ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง Scarlet King เขาจะมีพลังเรื่องราวความสามารถเป็นยังไงบ้างก็ลองไปฟังดูได้เลยครับ เรื่องราวของ SCP ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง Scarlet King Scarlet King นั้นเขากำเนิดมาพร้อมกับต้นไม้แห่งความรู้ พร้อมกับพี่น้องของเขานะครับ แต่เขาเนี่ยเป็นน้องคนเล็กที่สุดนะ ก่อนที่ Scarlet King เนี่ยจะได้รู้ถึงความเจ็บปวดในการใช้ชีวิตนะ เขาได้ทำการกลืนกินพี่น้องของเขาทั้งหมดนะครับ จนทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากมายมหาศาลนะครับ เมื่อมีการกำเนิดขึ้นของทุกสรรพสิ่งโลกจักรวาล เขาก็ได้แฝงตัวกลายเป็นมนุษย์ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งบนพื้นโลกในสมัยยุคกลางนะครับ เขาได้กลายเป็นราชาแห่งความมืด จอมเผด็จการที่ชั่วร้ายนะครับ เขาได้มีภรรยามนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็ได้มีลูกมีหลานออกมาจนถึงยุคปัจจุบัน ก่อนที่ Scarlet King ในร่างมนุษย์เนี้ยเขาจะได้หายตัวไปนะครับ ก็คือเขากลับไปยังสถานที่ที่เขาอยู่นั่นเอง ในยุคปัจจุบันนั้นจะมีลูกหลานของ Scarlet King อยู่หลายคนเลยครับ ซึ่งจะมีผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยหกคนนะครับ แล้ว Scarlet King ก็ได้บังคับให้พวกเธอเนี่ยตั้งท้องนะ เพื่อให้กำเนิด SCP ทั้งหมดออกมาหกตัวครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมี SCP เก้า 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 หรือสลามเมือกของเราด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ได้มีด็อกเตอร์ที่ชื่อว่าด็อกเตอร์โรบอทมอนทอกนะครับ เขาได้คอยดูแลผู้หญิงทั้งหกคนนี้นะ ก่อนที่พวกเธอจะเสียชีวิตจากการให้กำเนิด SCP ทั้งหก คือลูกของ Scarlet King นั่นเองครับ เขาได้พยายามที่จะจัดการ Scarlet King นะครับ ด้วยการหาเบาะแสด้วยการจับคนในลัทธิที่บูชา Scarlet King เนี่ยมาเค้นข้อมูลนะ แต่ก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เสียเวลาไปอย่างมากมายมหาศาล จนทำให้จิตใจของเขาเนี่ยเริ่มตรงดิ่งสู่ความมืดมิดมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่มีต่อ Scarlet King ส่งผลทำให้จิตใจของเขาเริ่มถูกครอบงำไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า Scarlet King เนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จากความรู้สึกด้านลบของสิ่งมีชีวิตนั่นเองครับ Scarlet King นั้นรู้อยู่แล้วว่าด็อกเตอร์โรบอทมอนทอกนั้นต้องการที่จะโจมตีเขา ก็เลยใช้ความรู้สึกด้านลบเนี่ยแหละครับในการกลืนกินเขาซะเลยนะ ในท้ายที่สุดด็อกเตอร์โรบอทมอนทอกก็ได้กลายเป็นลูกสมุนของ Scarlet King ไปนะครับ เขาได้กลายเป็นหนึ่งในคนในลัทธิที่บูชา Scarlet King นั่นเองครับ เหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เห็นการต่อสู้ของ Scarlet King ก็คือการต่อสู้กับ SCP สองเจ็ดสี่เจ็ด แม่มดนะครับ Scarlet King ได้ต่อสู้กับเธอ จนได้รู้ความจริงว่า ตัวเองเป็นแค่หมากของ SCP สองเจ็ดสี่เจ็ด เท่านั้นนะครับ Scarlet King ได้ถูกขังไว้ในหอคอยที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของคนที่เชื่อมั่นใน SCP สองเจ็ดสี่เจ็ด นะครับ ก่อนที่ SCP สองเจ็ดสี่เจ็ด จะหายตัวไปนะ ซึ่งสร้างความไม่พอใจกับ Scarlet King อย่างมากนะครับ Scarlet King ได้พยายามทำลายที่กักขังออกมา ซึ่งพลังนั้นน่ะได้ทำลายโลกจักรวาลไปทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก็ไม่อาจที่จะทำลายที่กักขังที่ SCP สองเจ็ดสี่เจ็ด สร้างขึ้นมาได้นะ จน SCP สองเจ็ดสี่เจ็ด ได้แพ้ให้กับ SCP ห้าแปดเจ็ดห้า แล้ว SCP สองเจ็ดสี่เจ็ด นั้นก็ได้ถูกขังอยู่ในสถาบัน SCP Foundation หรือคือถูกกักกันไว้นั่นเองครับ แต่ว่าคุกที่คุมขัง Scarlet King ที่เกิดขึ้นจากพลังของ SCP หมายเลขนี้เนี่ย มันก็คงยังอยู่นะครับ ส่งผลทำให้ SCP อย่าง Scarlet King ก็ยังคงถูกขังต่อไปนะ เนี่ยแหละครับ คือเรื่องราวย่อๆของ Scarlet King นะครับ SCP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Scarlet King จะมีรูปร่างเป็นปีศาจ รูปร่างคล้ายมนุษย์ยืนสองขา มีสองแขนนะครับ มีเขาขนาดใหญ่ มีร่างกายไปเชิงสีแดง และที่สำคัญที่สุดคือ Scarlet King นั้นเขาไม่มีดวงตานะครับ แต่เขามีปากอยู่นะ ซึ่งจะมีรูปร่างแบบนี้เพียงหนึ่งเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะมีมงกุฎลอยอยู่เหนือหัวนะ สมชื่อ Scarlet King นั่นเองครับ พร้อมกับที่เขาเนี่ยอาจจะมีการถือโซ่ หรือมีเปลวไฟแห่งนรกรอบตัวอยู่นะครับ พลังและความสามารถของ Scarlet King ความชั่วร้าย สิ่งมีชีวิตที่รับรู้ถึงการมีอยู่ของ Scarlet King นั้น จะกลายเป็นตัวเพิ่มพลังให้กับ Scarlet King ไปโดยไม่รู้ตัวครับ แล้วถ้าเกิดสิ่งมีชีวิตนั้นน่ะมีความชั่วร้ายมากๆ มีจิตใจไปทางด้านลบ ความโกรธ ความเกลียด ความริษยาอะไรพวกนี้นะครับ จะส่งผลทำให้ ตัวของเขาเองเนี่ยถูกครอบงำโดยสิ่งนี้นะ และก็จะส่งผลทำให้ Scarlet King เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ Scarlet King ได้ทำการสร้างลัทธิของตัวเอง ขึ้นมามากมาย เพิ่มคนที่รู้ถึงการมีอยู่ของตัวเองให้มันมากขึ้นนะครับ ส่งผลทำให้ Scarlet King เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Scarlet King เนี่ยไม่ใช้พลังอย่างแบบการควบคุมจิตใจ ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยกลายเป็นคนที่บูชาตัวเอง ก็เพราะว่า Scarlet King นั้นสนุกกับการเห็นความทุกข์ทรมานของสิ่งมีชีวิตระดับล่างนั่นเองครับ เพราะว่าถ้ามีลัทธิเนี่ยก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบลัทธิถูกไหม มันก็จะเกิดความขัดแย้ง เกิดความเกลียดชัง เกิดความวุ่นวายในสังคมมนุษย์อยู่แล้วครับ ซึ่ง Scarlet King เนี่ยเขาชอบเรื่องพวกนี้มากนะครับ แถมยังได้พลังเพิ่มขึ้นอีกนะครับเรียกได้เลยว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะ เนี่ยแหละครับพลังอย่างแรกนะ ก็คือยิ่งคุณรู้จัก Scarlet King ยิ่งมีความชั่วร้ายในจิตใจมากเท่าไหร่เนี่ย Scarlet King ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น มากเท่านั้นเลยครับ ความสามารถย่อยๆของ Scarlet King ความสามารถในการควบคุมชะตากรรม Scarlet King สามารถที่จะควบคุมชะตากรรมของทุกสิ่งทุกอย่างได้ ดั่งใจนึก ความสามารถในการควบคุมความฝัน ควบคุมความฝันของผู้อื่นได้ดั่งใจนึก ความสามารถในการควบคุมจิตใจ ควบคุมจิตใจของทุกชีวิตในจักรวาลได้อย่างใจนึก ความสามารถในการควบคุมความน่าจะเป็นให้เป็นไปตามที่ Scarlet King ต้องการได้ ความสามารถในการควบคุมความมืด ควบคุมความมืดให้แผ่ขยายปกคลุมสรรพสิ่งได้ ควบคุมเลือด ควบคุมเลือดและแผ่ขยายเลือดได้อย่างไร้ขอบเขต ควบคุมไฟ แผ่ขยายเปลวไฟ เผาไหม้ทุกสิ่งในจักรวาลหรือ multiverse หรือสรรพสิ่งได้ ควบคุมชีวิต ควบคุมความตาย เปลี่ยนแปลงสิ่งมีชีวิต ยกเลิกความตาย สร้างขึ้นมาใหม่ได้ดั่งใจนึก ความสามารถในการดูดซับพลังงาน ดูดซับพลังงานได้ทุกรูปแบบ รวมถึงพลังเวทมนต์ด้วย ความสามารถในการสร้างสรรค์ Scarlet King ก็สามารถที่จะสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมาได้เช่นกัน ความสามารถในการบิดเบือนความเป็นจริง บิดเบือนความเป็นจริงให้เป็นไปตามที่ Scarlet King ต้องการได้ ความสามารถในการมองเห็นและรับรู้ได้ในทุกสรรพสิ่ง Scarlet King เขาสามารถรับรู้และมองเห็นได้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นในที่ไหนของสรรพสิ่งบ้าง พลังในการโจมตีของ Scarlet King นั้นสูงกว่าทุกสรรพสิ่งรวมกันอีกก็ว่าได้ครับ ส่งผลทำให้การโจมตีเพียงครั้งเดียวของ Scarlet King เนี่ยสามารถที่จะทำลายโลกจักรวาลหรือ multiverse หรือ Omniverse ได้เลยครับ Scarlet King นั้นสามารถควบคุมทุกสรรพสิ่งได้เหมือนกับแขนขาของตัวเอง ตั้งแต่ระดับเล็กสุดจนไปถึงระดับ Omniverse เลยนะครับ หรือก็คือ Infinite Multiverse นั่นเอง เขาสามารถที่จะควบคุมในแง่ของการสร้างการทำลายได้ดั่งใจนึกเลย ถ้าเกิดเขาคิดที่จะทำนะครับ ถือได้ว่า Scarlet King นั้นเป็น SCP ตัวร้ายที่แข็งแกร่งอันตรายมากๆเลยนะครับ มีตัวละคร SCP หรือตัวละครในอนิเมะไม่กี่ตัวที่สามารถเอาชนะ Scarlet King ได้นะครับ
ความมืดมิด ความชั่วร้าย ความอดอยาก ความโกรธ ความแค้น ความสิ้นหวัง ความเคียดแค้น ความอิจฉา ริษยา ล้วนแล้วแต่จะกลายเป็นพลังให้กับข้าสกาเลตคิง ฮ่า
และนี่คือข้อมูลพลังเรื่องราวทั้งหมดของ Scarlet King นะครับ เป็น SCP ที่ถ้าพูดในเชิงของรูปร่างหน้าตาเนี่ย ผมก็เฉยๆนะ เพราะว่าปีศาจอะเนาะเป็นรูปร่างยอดฮิตของพวกตัวร้ายเก่งๆอยู่แล้วอะครับ แต่ผมชอบชื่อมันนะ Scarlet King ราชาสีแดงอะเออคือมันมีเอกลักษณ์มากเลยนะครับ แบบปีศาจใส่มงกุฎสีแดงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใครชอบ Scarlet King ก็กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะครับ คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ เออ แล้วเป็นไงทุกคน เสียงแอคโคของผม ผมลองเปลี่ยนเสียงตัวเองให้มันดูน่ากลัวชั่วร้ายมากขึ้น ทุกคนชอบไหม ก็ลองคอมเมนต์หน่อยนะครับ ไปละ